ของขึ้นแต่เช้าเลยมื้อนี้พี่น้อง เว้ย ผัวซื้อบ้านซื้อรถให้ฟ้าวเซ็นเอามับ บ่ถามหน้าถามหลังเป็นจั่งใดล่ะ สวัสดียามเช้าๆ ของประเทศเดนมาร์กค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาดามพาพี่พาน้องมากินขนมปังยามเช้าๆ จ้า แล้วก็มีกาแฟดำถ้วยหนึ่ง มื้อนี้มีเรื่องมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังพร้อม ทางประเทศเดนมาร์กเพิ่นก็สิกินแบบนี้ล่ะพี่น้อง ยามเช้าๆ เนาะ ขนมปัง ก็ใส่เนยลงไป แล้วก็ใส่เนย นี่ค่ะพี่น้อง อาหารเช้าของเดนมาร์ก ตั้งกล้องบ่เคยได้มาตรฐานจักเทื่อ สิเฮ็ดลายยืนซะบ่ ข้างนอกมันมืด เปิดไฟ ไฟก็สลัวสลัว ภาพบ่ค่อยชัดพี่น้อง พี่น้อง ตั้งหัวข้อ มีเรื่องมาเว้าสู่กันฟังพี่น้อง มีเรื่องหยัง โปรดติดตามตอนนี้เลยค่ะ มีอยู่อันเรื่องหนึ่ง สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังหลายเทื่อแล้ว แต่ว่าหาโอกาสหาเวลาบ่ได้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวลูกเต้าก็มาเยี่ยมมาหยัง เฮ็ดยุ่งเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่เพิ่นกินเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาดามตื่นเช้า ลูกเต้าบ่ทันได้ตื่น ลูกผัวบ่ทันได้ตื่น ก็เลยมื้อนี้ก็เลยสิ ตื่นขึ้นมาช่วงที่ว่ามันเงียบๆ เนาะ เพิ่นบ่ทันได้ออก บ่ทันได้ออกมายุ่งวุ่นวายอีหยัง มาดามออกมาก่อน ลุกขึ้นมาก่อน ก็เลยสิมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังมื้อนี้ ก็บ่เชิงเว้าให้ฟังดอกพี่น้อง คือเตือนกันนั่นล่ะจ้ะ เตือนกัน ถ้าผู้ใดบ่เจอก็โอเค ก็โชคดีไปเนาะ ถ้าผู้ใดเจอก็ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์พี่น้อง ฟังไว้แล้วก็เฮาสิได้เอามาแบบ เอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะพี่น้อง มา ข้อยก็ใช้คำเว้าบ่เป็นพี่น้อง ใช้คำเว้าบ่ถูก แม่นบ่ บ่เป็นหยังอะ ว่าฟังไว้ติดแข้งติดขาพี่น้อง บ่ได้ใส่บ่าแบกหามเนาะจ้ะเนาะ จั่งอันคนไทยเฮานี่ สาวไทยเฮานี่ ที่ว่าเข้ามาใหม่นะพี่น้อง ที่ว่าเข้ามาใหม่ บ่ทันได้ฮู้อีหยังซี้นะ คือผู้เพิ่นที่เข้ามาก่อน ผู้เพิ่นที่เข้ามาก่อน มาอยู่ก่อน เพิ่นฮู้เนาะ คือให้ฟังเพิ่นจ้ะพี่น้อง บ่ต้องไปเถียงฉอดๆ บ่ต้องไปเถียง บ่ต้องว่า บ่ต้องไปเข้าข้างว่าผัวดีจั่งซั้นดีจั่งซี้ บ่ต้องไปชื่นชม บ่ต้องไปหยังซี้ เก็บไว้ในใจซะก่อนพี่น้อง เพราะว่าเราเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เฮาเข้ามาใหม่จั่งซี้ ผัวเฮานี่ซื้อร้านนวดให้ ซื้อรถให้หยังซี้ พี่น้อง เขาก็ให้เฮาเซ็นจั่งซี้แหม เขาก็ให้เฮาเซ็น เซ็นจั่งซี้นะ อัน เจ้าสิฟ้าวไปเซ็นหยังกะเดียกะด้อแท้ เจ้าสิชื่นชมอิหยัง ฮู้กัน ฮู้จักกันบ่ทันได้ถึง 2 ปีพี่น้อง เขาพามาอยู่ เขามาเปิดร้านนวดให้ เขาซื้อรถให้พี่น้อง บัดนี้ อันทางผู้ชายนะ ทางฝรั่งน่ะ มันก็ไปเฮ็ดงานแต่ต่างประเทศแหมพี่น้อง ไปเฮ็ดงานต่างประเทศ บ่ได้ไปประเทศใดดอก ไปเฮ็ดงานอยู่แต่ประเทศไทยจั่งซี้แหม สำหรับโตข่อยเด้อ สำหรับโตข่อย สำหรับความคิดของข่อยเด้อ ข่อยคิดว่าที่ฝรั่งเขาซื้อรถให้ ซื้อร้านนวดให้เนี่ย เพราะว่าหนึ่ง ยามเขาไปเฮ็ดงานเมืองไทยนี่ เฮาสิบ่มีเวลามาจับผิดเขา เฮาสิบ่มีเวลามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตเขา อันนี้สำหรับความคิดของข่อยเด้อ ผู้ใดสิคิดจั่งใดแบบใดก็ซ่าง ข่อยคิดแบบนี้ เพราะว่าข่อยบ่ค่อย 100% กับฝรั่งเด้อพี่น้อง ข่อยมีผัวฝรั่งก็แม่น แต่ว่าข่อยก็บ่ 100% เด้อ เพราะว่าภาษาเฮา กฎหมายเฮา มันแตกต่างกันพี่น้อง คนไทยเฮาเนาะ มาอยู่ใหม่ๆ โอ้ย ผัวซื้อรถให้ ผัวเปิดร้านนวดให้ พี่น้องคะ เจ้าเช็คเบิ่งดีๆ เด้อ เขาซื้อร้านนวดให้ อะ เฮาก็เซ็นเอา เขาซื้อรถให้ เฮาก็เซ็นเอา พี่น้อง การที่เขาซื้อให้ การที่เขาให้ของเนี่ย เฮาเซ็นเอาเนี่ย มันเป็นเงินเท่าใดพี่น้อง จั่งบ้านนี่ อย่างขี้หมูขี้หมา บ้านแถวเดนมาร์กนี่ มันล้านกว่าอยู่แล้ว มันเป็นจั่งบ้านแบบขี้กากขี้กากนะพี่น้อง จั่งบ้านแบบว่าบ้านมือสอง บ้านอิหยังซี้ บ่ค่อยอันนี้ปานใดนะ ประมาณล้านกว่าเนาะ ถ้าอยู่ในเมืองสิมันก็สิขึ้นไปอีกนะ อันนี้ข้อยเว้าถึงอยู่ต่างจังหวัดเด้อพี่น้อง บ้านอยู่ต่างจังหวัด รถเนี่ย รถมือสองสิ รถมือสองมันก็ 2-3 แสนอยู่แล้วพี่น้อง เอา คันเป็นยี่ห้อดีๆ เนาะ จั่งเป็นยี่ห้อดีๆ เนี่ย อ่ะ ข้อยตีไป อ่ะ ข้อยตีไปรถนี่ราคา 300,000 อ่ะพี่น้อง ข้อยตีไปราคา 300,000 300,000 โครนเด้อ บ่แม่น 300,000 บาท บ้านเนี่ยข้อยตีให้ แต่ว่าข้อยบ่รู้ว่าจำนวนบ้านนี่ ที่ผัวเพิ่นซื้อให้นี่เท่าใด ข้อยบ่ถาม ข้อยบ่ถาม ข้อยฟังซื่อๆ พี่น้อง ข้อยฟังแต่ว่าข้อยก็เตือน อันนี้ เพิ่นก็คือเถียงหั้นนะ เถียงว่า เออ ผัวเพิ่นดีจั่งซั้นจั่งซี้ จั่งซั้น เออ เพราะว่า เออ ดีก็ดีไปจั่งซี้นะ คันดีก็โชคดีไปจั่งซี้ว่า แต่ว่ามันน้อยพี่น้อง เรารู้จักกันยังไม่ถึง 2 ปีจั่งซี้ เขาซื้อบ้านให้ เขาซื้อบ้านให้เปิดร้านนวดนั่นแหละพี่น้อง เขาซื้อให้ในนามเราหมดเลย แต่ว่าถ้าเราอยู่เมืองไทยน่ะ เฮาฟ้าวคุบเอาโลดพี่น้อง เป็นชื่อเฮาอิหยังเฮาจั่งซี้ แต่ว่าอยู่ที่นี่ก่อนที่เราจะเซ็นชื่อน่ะ ให้เฮาศึกษาซะก่อน ให้เฮาระวังซะก่อน คันเฮาบอกเฮาเตือนก็อย่าสิฟ้าวเถียง ให้คิดสักนิดนึงพี่น้อง คิดจักน้อยๆ บ่ต้องคิดหลายดอก เพราะว่าอยู่ประเทศเดนมาร์กนี่ เขาซื้อรถให้นี่ พี่น้องขา ฝรั่งนี่นะ มันไปกู้เงิน มันไปกู้เงินจำนวนเท่านั้นเท่านี้มาซื้อรถให้เจ้า แล้วเจ้าก็เซ็นเอา พี่น้อง เขาแค่ไปกู้ แต่ที่เราเซ็นน่ะ คือเราเซ็นเราต้องจ่ายหนี้นะคะ เราต้องจ่ายหนี้ให้รถนะคะ ร้านที่เขาเปิด บ้านที่เขาซื้อ ร้านนวดที่เขาซื้อ เราจดเอา พี่น้อง เงินมันเท่าใดล้าน มันเกือบ 4 ล้านเด้พี่น้อง มันเกือบ 4 ล้านโครนนะพี่น้อง แล้วตัวเองก็มานั่งจ่ายหนี้อยู่คนเดียว ผู้ชายไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลย พู้นมันก็ไปละลาอยู่เมืองไทยตลอด ไปทำงานที่เมืองไทย เมืองไทย เมืองไทยเนี่ยนะ ยามข้อยบอกข้อยเตือนก็เถียงข้อยแง่งๆๆๆ เถียงข้อยว่า เออ กูบ่อยากบอก กูบ่อยากยุ่ง เป็นจั่งใดล่ะตอนนี้นะ เออ พี่จั่งซั้น พี่จั่งซี้ โอ้ย กูตีดากใส่พี่น้อง ตอนที่กูเตือน ตอนที่กูเว้า อย่าไปดีใจ พี่น้อง อย่าไปดีใจ อู้ย อันผัวยกบ้านให้ ผัวซื้อรถให้จั่งซี้ อย่าไปดีใจ ให้เฮาศึกษาซะก่อน ที่มันยกให้เฮานะ เพราะว่ามันขี้คร้านใช้หนี้พี่น้อง มันอยากไปละลาที่เมืองไทย พวกผู้ชายนั่น พวกผู้ชายอยู่นี่มันเฮ็ดงานหนัก มันเมื่อย แล้วก็ดินฟ้าอากาศ เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ร้อน อากาศมีแต่ติดลบ ติดลบ เดี๋ยวหิมะลง เดี๋ยวฝนตก พี่น้อง อากาศนี่มันน่าเบื่อ มันไม่มีแดด เข้าใจไหม คันหน้าหนาวสิ มันมีแต่ความมืด มืดกับมืด มืด นี่เห็นบ่นี่ สิ 8 โมงเช้าละ อีก 15 นาที 8 โมงเช้า มืดตึบแล้วบ่ทันได้แจ้งอยู่พี่น้อง มาเบิ่ง อากาศมันทำให้คนเปลี่ยนแปลง มันเฮ็ดให้คนไม่สดชื่นนะพี่น้อง มันเฮ็ดให้คนหดหู่ อากาศบ้านเขานี่ มันหดหู่มากนะ อากาศก็หดหู่ จิตใจของคนมันก็หดหู่พี่น้อง เพราะฉะนั้น คนมันบ่อยากอยู่แล้ว มันอยากไป มันอยากไปให้พ้นๆ ประเทศไทยนะพี่น้อง มันเป็นประเทศที่เสรี มันเป็นประเทศที่ขั้วโลกใบนี้น่ะ มันบ่มีประเทศใดดีส่ำประเทศไทยพี่น้อง บ่แม่นว่าข้อยเกิดประเทศไทยแล้วข้อยยอง อันนี้ข้อยเว้าตามความเป็นจริงพี่น้อง อิสระเสรี สิกินสิขี้สินอนสิเยี่ยวอยู่ไส ประเทศไทยอิสระที่สุด ไม่มีกฎไม่มีระเบียบ อยู่ที่นี่กฎเขานี่ โอ้ย พี่น้อง แรง กฎก็คือกฎ ระเบียบก็คือระเบียบ เด็กน้อย เด็กน้อยที่มันติดพ่อติดแม่มา มันได้ดี ได้ดีหมดทุกคนละตั๊ว กฎเขาอีก กฎเขา มันบ่แม่นแต่กฎหมายพี่น้อง มันกดดัน มันกดดัน ข้อยละคิดแบบนี้เด้ ที่ข้อยมาอยู่เมืองนี้เนี่ย 4 ปีเต็มๆ ข้อยย้ายมาอยู่เดนมาร์ก ข้อยนอนฮ้องไห้ซุมื้อพี่น้อง ข้อยสิบอกเจ้าให้ เพราะฉะนั้นอันนี้ข้อยบอกมา ออกมาเตือน ออกมาเตือน อย่าฟ้าว ใจเย็นๆ พี่น้อง ใจเย็นๆ ให้รู้ให้ศึกษาเขาก่อน บ่แม่นว่าเขาซื้ออันนั้นให้ซื้ออันนั้นให้ ตะปุบเอา ไม่ใช่นะคะ ฟังผู้เก่าๆ ฟังเพิ่นที่อยู่โดนๆ ฟังซะก่อนน้องหล่า ฟังซะก่อน อย่าฟ้าวเถียง คนเฮาน่ะ คันเฮาเตือน คันเฮาบอกด้วยความหวังดี แล้วมาเตือนแย่งๆๆ สิ เขาย่างหนีโลดเด้พี่น้อง เขาย่างหนีโลดเด้ เขาไม่อยากเตือนแล้ว นั่นแหละ ฝรั่งน่ะพี่น้องขา มันเห็นแก่ตัวที่สุดในจักรวาลนี่นะ สำหรับข้อยเด้อ แต่ว่าฝรั่งดีเพิ่นก็มีพี่น้อง ฝรั่งบ่ดีมันก็มีเยอะแยะ ทั่วโลกใบนี้แหละ ผู้ชายดีก็มี ผู้ชายบ่ดีก็มี มันมีผสมผสานกัน มันบ่มีเพอร์เฟกต์ทุกสิ่งทุกอย่าง มันบ่มี บนโลกใบนี้มันบ่มีดอก เหรียญมันก็ยังมีสองหน้า มันมีด้าน คนก็คือกัน ก็มีด้านดีกับด้านบ่ดี โลกใบนี้มันบ่มีหยังหลายดอก มันมีแค่สองอย่างแค่นี้แหละ มันมีดีกับบ่ดี แค่นี้แหละ มันมีเหม็นกับหอม แค่นี้แหละ ข้อยสิบอกให้ ข้อยออกมาเตือน ข้อยออกมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง เว้าให้ฟังก็ฟังแหน่ ฟังแหน่ บ่ฟัง บ่ได้ออกมาเว้าให้เชื่อ 100 เปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้อง มาเว้าให้ฟัง เพราะฉะนั้นก็ฟังไว้ เขาให้อิหยังอิหยังก็อย่าสิฟ้าวไปเซ็นรับ ที่เซ็นรับน่ะมันเซ็นใช้หนี้ บ่ได้เซ็นเอาสมบัติเด้อพี่น้อง เห็นบ่บ้านเขา รถเขา เขาปัดดากหนีตอดสอด เขาบ่รับผิดชอบซ้ำพู้น เขาไปเยี่ยวๆ อยู่เมืองไทยพู้นพี่น้อง เจ้าของเป็นจั่งใดล่ะ ก้มหน้ารับกรรมไป นั่นแหละ เทิงนวดเทิงนาบ ยามใดมันสิพอใช้หนี้ ตั้งว่า 400,000 โอ้ย ตั้งว่า 4 ล้านพี่น้อง 4 ล้านโครนนะคะ บวกลบคูณหารเอา บวกลบคูณหารเอา ถ้าตีเป็นเงินไทยมันเท่าไหร่ มันเท่าใดพี่น้อง 200,000 200,000 โครนก็ 1 ล้านบาทแล้วนะคะ นั่นล่ะ ให้เจ้าคิดเอา ข้อยออกมาเตือนเจ้าส่ำนี้ล่ะ ทีหลังอย่าสิเถียง ผู้นั้นเพิ่นเว้า ผู้นี้เพิ่นเว้าก็ฟังเพิ่นซะก่อน ฟัง อย่าสิอวดเก่ง อย่าสิชื่นชมมันหลาย มันบ่ได้ 100 เปอร์เซ็นต์กับเฮาดอกพี่น้อง มันบ่ได้ 100 เปอร์เซ็นต์ บ่ได้ เจอกัน บางคนไปเจอกันที่ร้านนวดที่เมืองไทย เจอกันได้อาทิตย์เดียว หอบหิ้วกันมา พากันมา พากันมา เขาก็มาขอแต่งงาน โอ้ย ข้อยเห็นมาแล้วพี่น้อง ข้อยเห็นมาแล้ว ข้อยเห็นมาหลายแล้ว เขาขอแต่งงานก็ฟ้าวแต่งกับเขาหั้นแหล้ว เขาให้เซ็นหยังก็ฟ้าวเซ็น เพราะว่าผู้ชายน่ะ มันเลิกกันกับเมียมัน มันหาคนมาซอยใช้หนี้มันพี่น้อง ให้เซ็น เซ็น เซ็น คนไทยเฮาเนาะ ด้วยความซื่อ ฮักไผก็ฮักจริง แต่ว่าอย่าสิฟ้าว ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เจอกันแค่อาทิตย์เดียวเขาขอแต่งงาน แล้วให้เซ็นนั่นเซ็นนี่ บ้านคนละครึ่ง รถคนละครึ่ง ก็ฟ้าวปุ๊บ คุบเอาเลย มันบ่แม่นนะพี่น้อง อันนั้นมันเซ็นเอาหนี้เขา มันเซ็นอันใช้หนี้เขา อย่าสิไปถ่ายรูปโพสต์ โอ้ย ผัวให้บ้าน ผัวให้รถ มันให้หนี้พี่น้อง มันให้หนี้ อย่าสิฟ้าวไปโพสต์ อย่าสิฟ้าวไปโพสต์อวดเขา ถ้าเฮาฮู้ทีหลังเฮาอยากอายเขา มันสิมีอยู่แค่นี้ล่ะพี่น้อง ประเทศเดนมาร์กนั่น ประเทศเดนมาร์กมันสิมีส่ำนี้ล่ะ อย่าฟ้าวเซ็น ใจเย็นๆ ให้เจ้าอ่าน ให้เจ้าศึกษา บ่ฮู้เจ้าก็ถาม ก็ถามคนที่เขาอยู่โดนๆ ก่อน พี่ช่วยหนูแหน่ ผัวหนูสิให้เซ็น เนี่ย เขาซื้อบ้าน เขาสิให้ เขาซื้อบ้านให้หนู เขาสิให้หนูเซ็นรับอิหยังซั่นจั่งซี้ จั่งซั้นน่ะ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวไปดีใจจั่งซั้นจั่งซี้ เซ็นรับปุ๊บถ่ายรูปโพสต์ พี่น้อง ผู้ชายมันก็ยิ้มเปื่อยๆ เออ ข้อยไปแล้วเด้อ ถ้าออกข้อยไปเฮ็ดงานเมืองไทยเดือนหนึ่ง จั่งซั้นน่ะ โอ้โห มันไปเฮ็ดงานไปให้ลูกพี่น้อง ข้อยบ่เชื่อน้ำหน้ามันดอก โอ้ย เว้าหลายก็เรื่องหลายพี่น้อง ข้อยบ่ได้กินข้าวกินน้ำเลย ข้อยมัวแต่เว้า ขนมปังข้อยแห้งหมดแล้ว ข้อยไปก่อน บ๊ายบาย กาแฟข้อยก็เย็นหมดแล้วพี่น้อง <laughs> คาแต่เว้า เว้าแล้วมันขึ้นตัวเรื่องนี้ เว้าบ่ได้